รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสุผู้สุคนนะคะโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะดิฉันนิตยาณห้องเล็กพร้อมกับทีมงานนะคะได้มีโอกาสกลับมาพอกับท่านผู้ฟังอีกเทื่อหนึ่งค่ะกับรายการคำตอบชีวิตภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะซึ่งเฮาสิได้เรียนรู้ถึงฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าที่ได้เคลื่อนไปหรือว่าเฮ็ดงานในยุคแห่งกิจการค่ะผ่านทางผู้เชื่อหรือว่าสาวกที่เชื่อในเพิ่นนะคะเพื่อที่ว่าเฮาซึ่งเป็นคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันสิได้เลียนแบบและก็ดำเนินไปเช่นนั้นค่ะพี่น้องคะในตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่เฮาได้ฟังถึงการที่สาวกสิบสองคนถูกซอยออกจากคุกนะคะ หลังจากที่พระเยซูเพิ่นได้กลับไปอยู่กับพ่อพระบิดาบนสวรรค์แล้วสาวกก็ยังมีความกระตือรือร้นในการที่จะประกาศเรื่องราวข่าวดีของพระเยซูนะคะเฮ็ดให้บรรดาผู้นำศาสนาเพิ่นบ่พอใจ ก็เลยสั่งให้คนไปจับโตสาวกสิบสองคนของพระเยซูไปใส่คุกไว้นะคะแล้วก็ในตอนที่แล้วพระเจ้าได้ใส่ให้ทูตสวรรค์นั้นไปซอยเปิดประตูคุกให้พาพวกเขาออกมาและหลังจากออกมาพระเจ้าก็ได้บอกให้พวกเขานั่นให้เข้าไปในวิหารเพื่อประกาศเรื่องเล่าแห่งชีวิตให้คนได้ฟังเฮ็ดให้ข่าวดีของพระเจ้านั้นได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง มื้อนี้สิเข้าสู่ตอนใหม่ค่ะพี่น้องก็เฮาสิเฮียนฮู้นำกันผ่านทางหนังสือกิจการกับตอนที่มีชื่อว่าการเลือกเจ็ดคนเพื่อหับใส่ ไปฟังนำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่แปดการเลือกเจ็ดคนขึ้นมาเพื่อหับใส่ เอามาจากหนังสือกิจการบทที่หก ผู้เชื่อในพระเยซูได้เพิ่มทวีคูณหลายขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาก็เริ่มมีเรื่องบ่พอใจกัน คือผู้เชื่อที่เว้าภาษากรีกได้จ่มว่าให้ผู้เชื่อที่เว้าภาษาฮีบรูบอกว่า ได้มีการละเลยการแจกอาหารประจำมื้อให้กับพวกแม่หม้ายที่เว้าภาษากรีก เพราะจังสั่นลูกศิษย์คนสนิททั้งสิบสองคนก็เลยได้เอิ้นผู้เชื่อทั้งเบิดมาประชุมกัน แล้วได้บอกไปว่า พวกเฮาทั้งสิบสองคนนี้ควรสิใช้เวลาในการสั่งสอนถ้อยความจากพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซู บ่แม่นว่าสิมาทุ่มเทกับเรื่องการแจกอาหารนี่ เพราะจังซั่น ขอให้เฮาแนมเบิ่งคนของเฮาและก็เลือกคนขึ้นมาจักเจ็ดคน คนคนนั้นสิต้องเป็นคนที่น่านับถือ และเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าและก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เฮาสิตั้งเขาให้ดูแลงานด้านนี้เพื่อว่าพวกเฮาสิได้ทุ่มเทในการอธิษฐานและเว้าถ้อยคำจากพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซู ความคิดนี้เป็นที่ถูกใจของสุคนในกลุ่ม พวกเขาก็เลยได้เลือกเอาสตีเฟนขึ้นมา สตีเฟนเต็มไปด้วยความเชื่อในพระเจ้าเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าและสุคนก็เลือกฟิลิปกับคนอื่นๆอีกห้าคนขึ้นมานำ คนที่ถูกเลือกส่วนใหญ่พากันเว้าภาษากรีก เพราะจังซั่นรวมทั้งเบิดเจ็ดคนนี้ก็ได้ถูกนำเสนอต่อหน้าลูกศิษย์คนสนิททั้งสิบสองคน พวกลูกศิษย์ก็ได้อธิษฐานและได้วางมือลงบนหัวของทั้งเจ็ดคนนี้ เพราะฉะนั้น ถ้อยคำความสอนของพระเจ้าก็ได้แพร่ขยายไปในวงกว้างขึ้นกว่าเก่า จำนวนคนที่เชื่อในเมืองเยรูซาเล็มก็เพิ่มหลายขึ้นอย่างหลวงหลาย และแม้แต่คนที่เป็นผู้นำศาสนาหลายคนก็มาเชื่อนำ ค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ได้ฟังไปแล้วนะคะกับพระคัมภีร์ตอนนี้ที่บอกว่าการเลือกเจ็ดคนเพื่อรับใช้ค่ะพี่น้องจากเรื่องที่เฮาได้ฟังไปนำกันนะคะ เฮาก็สามารถเรียนรู้ชีวิตในการรับใช้พระเจ้าได้หลายอย่างนะคะมื้อนี้นิดกับทีมอยากสิขอนำมาหนุนใจกันจากสามประการในเรื่องของการรับใช้พระเจ้าค่ะประการแรกนะคะเฮาสิเห็นนะคะว่า เรื่องของบทบาทหน้าที่ของผู้รับใช้เรื่องนี้เป็นเรื่องนะคะที่บอกถึงการได้เลือกผู้เชื่อขึ้นมาเจ็ดคนเพื่อว่าพวกเขาสิเข้ามาเฮ็ดหน้าที่ในการรับใช้ให้กับพี่น้องในคริสตจักรนะคะก็คือในด้านของการแจกจ่ายอาหารค่ะคุณสมบัตินะคะที่เพิ่นได้หานั่นก็คือพวกเขาสิต้องเต็มไปด้วยความเชื่อและกับพระวิญญาณของพระเจ้า พี่น้องคะบรรดาลูกศิษย์คนสนิทของพระเยซูทั้งสิบสองคนนี้เพิ่นต้องการเวลาเพื่อสิใส่ทุ่มเทในการประกาศให้ผู้คนได้กลับใจจากความบาปและก็ได้มาถึงความรอดผ่านทางพระเยซูนะคะและก็พวกเพิ่นก็อยากสิทุ่มเทเวลาให้กับการอธิษฐานซึ่งเป็นงานหลักของผู้นำค่ะและสิ่งนี้นะคะพี่น้องก็เป็นหน้าที่สำคัญของชีวิตคริสเตียน ทุกๆคนคือกันคือจังกับสาวกเพิ่นได้เฮ็ดนั่นนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะพี่น้องพระเจ้าเพิ่นก็ได้สอนให้พวกเฮาฮักหมู่มนุษย์นำนะคะบ่เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้อื่นแต่ว่าให้เฮาฮักกันดูแลกันซอยเหลือกันเพราะว่าโดยความฮักนะคะที่เฮาได้แสดงออกไปนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเฮ็ดให้ผู้บ่เชื่อพระเจ้าได้เห็นพระเจ้าผ่านตัวเฮาแล้วก็กลับใจใหม่มาเชื่อในพระองค์ คือว่าแม้แต่ผู้เชื่อเองนะคะพี่น้องคะกะสิได้รับการหนุนใจขึ้นในเวลาที่พวกเขาต้องการผ่านทางชีวิตของพวกเฮาที่พระเจ้าใส่ให้เหตุการณ์ดีนั่นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพวกเฮาก็มีหน้าที่นะคะในการสั่งสอนคนเรื่องของพระเจ้าและก็เหตุการณ์ดีอันเป็นการซอยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพี่น้องคะทุกๆสิ่งที่ว่ามานี่นะคะก็ล้วนแต่มีความสำคัญหลายและอีกประการหนึ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้ได้เป็นเรื่องของผู้นำท้องถิ่นและก็ทีมรับใช้ คำว่าทีมนะคะพี่น้องก็คือต้องประกอบไปด้วยคนหลายกว่าหนึ่งคนเฮานะคะแต่ละคนก็มีหน้าที่ต่างๆที่ต้องซอยกันในงานของพระเจ้านะคะเพราะว่างานของพระเจ้าบ่สามารถที่จะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกได้โดยผ่านทางคนเพียงคนเดียวค่ะการเฮ็ดงานเป็นทีมนะคะพี่น้องมันสิมีพลังหลายกว่าการเฮ็ดงานคนเดียวตามที่องค์พระวิญญาณทรงนำนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะพี่น้อง คือผู้นำหรือว่าทีมผู้นำเนี่ยเพิ่นบ่สามารถที่จะดูแลงานของคริสตจักรได้อย่างทั่วถึงโดยอาศัยเพียงแค่ผู้นำหรือว่าทีมเพราะฉะนั้นทุกๆคนนะคะที่เป็นสมาชิกเฮาก็ควรสิร่วมรับใช้นะคะตามของประทานหรือว่าความสามารถที่พระเจ้าเพิ่นประทานให้กับโตเฮา ซอยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่เฮาแต่ละคนต้องมาตรวจสอบนะคะมาถามเจ้าของว่าอีหยังนอเป็นสิ่งที่พระเจ้าน่ะเพิ่นมอบให้โตของเฮานะคะอันเป็นของประทานเพื่อเฮาสิได้ใส่ออกไปซอยเหลือพี่น้องในคริสตจักรไปเสริมกันขึ้นนะคะเพื่อที่คริสตจักรสิมีกำลังสิได้เติบใหญ่และก็ขยายออกไปต่อได้ค่ะพี่น้องคะการประกาศและก็การสร้างสาวกขอย้ำอีกเทื่อว่ามันบ่แม่นเรื่องของของประทานแต่ว่าเป็นหน้าที่ของผู้เชื่อทุกคนที่สิต้องเฮ็ดตามของประทานที่เจ้าของมีค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะพี่น้องจากพระคัมภีร์ตอนนี้เฮาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการขยายคริสตจักรอย่างรวดเร็วคือพ่อผู้เชื่อแต่ละคนนะคะได้ร่วมกันรับใช้และก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาตามการทรงเอิ้นทรงเรียกของพระเจ้าตามความสามารถที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเฮาอย่างเต็มกำลังแล้วเนี่ยนะคะพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้ากับแพร่หลายไปในวงกว้างขึ้นกว่าเก่า จำนวนคนที่เชื่อในเมืองเยรูซาเล็มก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย และแม้แต่คนที่เป็นผู้นำศาสนาหลายคนก็ได้มาเชื่อนำพี่น้องคะเฮาก็สิเห็นนะคะว่าพอผู้เชื่อสุคนได้เฮ็ดหน้าที่ในการประกาศเฮ็ดหน้าที่ในการสั่งสอนนะคะคริสตจักรก็ได้ขยายออกไปแต่หากมีกรณีที่ว่าเฮายังบ่เห็นเลยนะแสดงว่าพวกเฮายังบ่ได้เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของอย่างเต็มที่และก็ถ้าพวกเฮาทุกคนนะคะสัตย์ซื่อนะคะในการใส่ของประทานหรือว่าเฮ็ดหน้าที่ของเฮาโดยอาศัยการซอยเหลือจากพระวิญญาณพวกเฮานะคะเชื่อว่าสิเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเฮาอย่างแน่นอนแล้วก็แม้แต่คนที่เป็นผู้นำศาสนาศาสนาที่พวกเฮาคุ้นเคยคลุกคลีนำเนี่ยก็สิมาเชื่อพระเจ้านำเฮาสิเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นนะคะพี่น้องบ่เพียงเฉพาะแต่ในระดับของท้องถิ่นแต่มันสิส่งผลกระทบกว้างขึ้นในระดับของจังหวัดในระดับของประเทศและแม้แต่มีผลต่อโลกนำค่ะอันนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้บ่นะคะพี่น้องคะเฮาเห็นแล้วนะคะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วในกรุงเยรูซาเล็มค่ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องคะก่อนที่สิจบไปนะคะทีมงานเฮาก็อยากสิหนุนใจเฮาได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าการรับใช้พระเจ้าทั้งการประกาศข่าวดีเรื่องพระเจ้าและการสร้างสาวกหรือว่าการเฮ็ดงานด้านพันธกิจเมตตาซอยเหลือคนอื่นเนี่ยเฮาต้องเฮ็ดงานเป็นทีมเฮาต้องเฮ็ดงานเป็นทีมเพื่อเฮาสิเกิดผลในวงกว้างขึ้นกว่าเก่าเพื่อเฮาสิเห็นคริสตจักรของพระเจ้าขยายออกไปอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอหนุนใจกันในสามประการนี้นะคะดิฉันนิตยาณห้องเล็กพร้อมกับทีมงานก็ขอลาพี่น้องไปพบกันใหม่ค่ะกับรายการคำตอบชีวิตในภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการวันนี้ลาคุณไปแล้วขอพระเจ้าหนุนกำลังพี่น้องและกะอวยพรเฮานำพาเฮาให้เฮาฮู้ว่าเฮามีของประทานหยังที่จะซอยกันเสริมสร้างกันขึ้นโดยนามของพระเยซูสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิตสนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต
ประกาศให้โลกรู้ว่ารักเป็นแบบไหนประกาศก้องออกไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกประกาศให้โลกรู้ให้ทุกคนได้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนได้รู้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน นำข่าวดีออกไป ส่งให้ถึงบ้าน พวกเราไม่ท้อแม้ต้องเหนื่อยแค่ไหน เราทำด้วยใจ ไม่มีทรัพย์สินจ้าง ประกาศให้โลกรู้ คนตาบอดมองเห็น คนง่อยเดินเป็น คนใบพูดได้ คนตายแล้วฟื้นคนหูหนวกได้ยิน เมื่อสิ้นลมทุกสิ่ง ได้ไปสวรรค์ ผู้เชื่อได้ไปสวรรค์ ฟังเด้อเจ้า ฟังเด้อเจ้ามาหับเอาเด้อเพิ่นฟังเด้อเจ้ามาหับเอาเด้อพ่อแม่โดยพระคุณแท้ๆได้ไปแน่เมืองสวรรค์ความจริงนั้น ความจริงนั้นได้ซอยมองเห็นเมืองเงินสีวิไลอยู่บ่ไกลเด้อเจ้า ฟังเขาเว้า ฟังเขาเว้าก็คิดเอาเด้อเพิ่นฟังเสียงพระเจ้าเอิ้นอย่ามัวเล่นลืมหลง เว้าจงจงเว้าจงจงเฝ้าอวยมาหากลับมาสาไว้ไว้มารับเอาพระองค์เจ้า นำข่าวดีไปสุดปลายโลกผู้รับเชื่อทรงโปรดอภัยบาปโทษความเคล้า ฟังแล้วให้พี่น้องคิดเอา ฟังแล้วก็เปิดใจรับเอาโดยพระคุณพระเจ้า ให้พวกเขาชาวโลกา ฟังเด้อเจ้า ฟังเด้อเจ้ามาหับเอาเด้อเพิ่นฟังเด้อเจ้ามาหับเอาเด้อพ่อแม่โดยพระคุณแท้ๆได้ไปแน่เมืองสวรรค์ความจริงนั้น ความจริงนั้น ได้ซอยมองเห็นเมืองเงิน ศรีวิไลอยู่บ่ไกลเด้อเจ้า ฟังเขาเว้า ฟังเขาเว้าก็คิดเอาเด้อเพิ่น ฟังเขาเว้าก็คิดเอาเด้อเพิ่นฟังเสียงพระเจ้าเอิ้นอย่ามัวเล่นลืมหลง เว้าจงจงเว้าจงจงฝ่าอวยมาหากรรมมาสาไว้ไว้มารับเอาพระองค์เจ้า นำข่าวดีไปสุดปลายโลกผู้รับเชื่อทรงโปรดอภัยบาปโทษความเครา ฟังแล้วให้พี่น้องคิดเอา ฟังแล้วก็เปิดใจรับเอาโดยพระคุณพระเจ้า ให้พวกเขาชาวโลกา
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต